สวัสดีครับวันนี้ก็ <laughs> หนาวใครที่ร้อนไม่หนาวใครที่ร้อนนะครับโอ้ก็ มีวิธีคลายร้อนนะครับเล่นน้ำครับตอนนี้ผมกำลัง อยู่ที่สปาเปิดรีสอร์ทอยู่ครับสปาก็เลยนะสปาดักแด้รีสอร์ทแอนด์โกเดีย <laughs> พูดเล่นครับ <laughs> อันนี้กำลังอาบน้ำแร่แช่น้ำลงครับอมน้ำ <laughs> ที่โคลนครับ ก็สำหรับคนที่ มีความรักก็ขอให้รักกันนานนะครับผมก็อยากเล่นน้ำครับ <laughs> สนุกดีอะร้อนนะครับก็ <laughs> ผมก็เมื่อวานผมเหนื่อยงานครับผมน้อยใจด้วยอ่ะ ทำท่ากบที่กบ <laughs> ก็ประมาณน้อยใจ ตอนนี้เขาคุยด้วยแล้วผมดีใจครับ แล้วก็ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับ ใครนะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆเฟซที่เข้ามาครับผม ดีใจมากเลยครับ คบกันมาดีอยู่ ก็แล้วทำไม ในวันนี้เธอมาเปลี่ยนไป ฉันไม่ใช่คนเก่า ที่เข้าใจ ก็ไม่รู้เธอคิดอย่างไร ทิ้งฉันให้เหงาใจ ปล่อยไว้ มีมาดูแล เพียงแค่คิดขึ้นมาก็ใจหาย <laughs> ก็คลายร้อนดีครับ มีความสุขมากเลยครับเหนื่อยจากการทำงานครับนี่ก็ดีแหละครับ ขอให้เพื่อนทุกคนในเฟซน่ารักทุกคนนะบ๊ายบายครับวันนี้ครับ น้ำครับ